เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Accord รถปี เก้าหก นะครับ สภาพดีเครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลย สีสันใส เป็นเกียร์ออโต้ครับ เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ ภาษี หกเจ็ด แอร์เย็นๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ จัดทรงมาสวยๆนะครับ ช่วงล่างนิ่ม ล้อสวยเบิกใหม่ใช้กันอีกยาวๆสวยๆไปขับใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายแน่นอน รถจบๆครับ สภาพดีพร้อมใช้ได้เลย เจ้าของรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ คุ้มค่าครับขับขี่แบบสบายใจหายห่วง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆสภาพดีให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้คุยกับเจ้าของได้ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ห้องเครื่องสวยๆครับ เครื่อง VTEC บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ